ละลาย
แล้วเราแก้ปัญหายังไง
เอาไม้ไปคน
เอาไม้ไปคนเห็นไหมแต่ละกลุ่มปัญหาไม่เหมือนกันแตกต่างกันการแก้ปัญหาต่างกัน ต่อไปความรู้สึก
รู้สึกสนุก
รู้สึกสนุกมีอย่างอื่นไหม ไม่กลุ่มสอง
รู้สึกพอใจค่ะ
พอใจ กลุ่มที่สาม รู้สึกดีกลุ่มที่สี่
รู้สึกพอใจกับสนุกค่ะ
รู้สึกพอใจกับสนุกกลุ่มที่ห้า
สนุกดีแล้วก็โมโห
เศร้าโมโหดีต่ออะไรเศร้าโมโหต่ออะไร
โมโหที่เพื่อนไม่ทำงาน
โมโหที่เพื่อนไม่ทำงานโอเคทีนี้คำถามสุดท้ายการนำไปใช้
ตอบดังๆลูก
เรานำไปใช้อย่างไรกลุ่มที่หนึ่งนำไปใช้อย่างไรครับ
เอาน้ำตาลไปละลายน้ำ
น้ำตาลไปละลายน้ำเพื่อทำอะไร
น้ำเชื่อม
ทำน้ำเชื่อมกลุ่มที่สอง
เอาแป้งทอดไป คลุกกับไก่แล้วก็ไปทอด
แป้งทอดไปคลุกกับไก่ เราจะต้องทำยังไงก่อนจะไปคลุกกับไก่
ตั้งกระทะแล้วน้ำมันใส่
ไม่ใช่ทำอะไรกับแป้งก่อน
ใส่ เครื่องปรุงครับ
ใส่เครื่องปรุงอะไรบ้าง